มีซอฮาบะห์บางคนไปถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมจำชื่อไม่ได้หรือเคยเล่าให้พวกเราฟังหรือเปล่านะครับ ที่ว่าวันหนึ่งนอนอยู่นอนนอนด้วยกันกับท่านนบีท่านนบีก็ตื่นขึ้นมากลางคืน ซอฮาบะห์คนนี้ก็เลยไปจัดแจงหาน้ำละหมาดมาให้ ไปหาน้ำละหมาดมาให้ให้ท่านนบีได้อาบน้ำละหมาดท่านนบีเวลาที่ใครทำดีอะไรด้วยนี่ก็ ก็จะตอบแทนเล็กๆน้อยๆก็ถามซอฮาบะห์คนนี้ว่า เจ้า เจ้าต้องการอะไร เป็นผลตอบฉันจะให้จะ ลองขอมันสิจะเอาอะไร ซอฮาบะห์คนนี้ขออะไรถ้าเป็นเราเราจะขออะไรถ้าท่านนบีบอกว่าขอมาสิจะเอาอะไร จะขออะไรดีใครที่ยังไม่แต่งงานก็ขอ ขอเจ้าสาว ขออะไรท่านนบีดูอาของท่านนบีตอบรับเสมอ ซอฮาบะห์คนนี้ปรากฏว่าเขาขอว่าอัสอัลุกะมุราฟะกะมุราฟะกะตะกะฟิลญันนะห์ ฉันขออยู่กับท่านในสวรรค์เป็นเพื่อนกับท่านในสวรรค์อีกครั้งหนึ่งอัลลอฮ์ก็เป็นการขอที่ สุดยอดมากเลย นะอัจฉริยะนะขอขอแบบจบเลยขอนี้ไม่มีใครขอได้อีกแล้ว นะคนถูกขอก็หนักใจเหมือนกัน ท่านนบีก็เอ้าตกลงจะให้ยังไง ตัวเองไม่มีสิทธิ์ท่านนบีเองไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาใครเข้าสวรรค์หรือเอาใครตกนรกได้สิทธิ์นั้นเป็นของใครครับเป็นของอัลลอฮ์ อัลลอฮฺอักบัรจะทำยังไงเมื่อสัญญาไว้แล้ว สัญญาไว้แล้วว่าจะให้แล้วตัวเองให้ไม่ได้ก็เลยบอกไปว่า อาอินนี อะลานัฟซิกะ บิกัสเราะติสสุญูด ถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องช่วยฉัน อ่า ตัวเองขอ แล้วท่านนบีก็บอกต้องช่วยด้วยนะ ช่วยช่วยให้ฉันเนี่ยสามารถเอาท่านเข้าสวรรค์ได้ไปขอกับอัลลอฮ์ให้ท่านเข้าสวรรค์ได้ช่วยยังไง บิกัสเราะติสสุญูดด้วยการสุญูดให้เยอะ นี่คือความสำคัญของการสุญูด สุญูดเยอะ จะทำให้เราได้เข้าสวรรค์ชั้นสูงสูง การสุญูด ข้อคิดที่เราได้รับบทเรียน จากเหตุการณ์นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยนะ ความสัมพันธ์มันมีอยู่แค่ การสั่งสอนแค่นั้นเองแต่เรื่องอื่นไม่มีสิทธิ์ แม้การให้ความช่วยเหลือต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่เป็นลูกศิษย์กับอาจารย์สมมุติต่อไป พวกเราทุกคนที่นั่งเรียนกับผมเนี่ยพอถึงวันอาคิเราะห์ปุ๊บจะไปอ้างกับอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺขอเข้าสวรรค์ด้วยนะทำไมอ่ะผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ ได้หรือเปล่าครับไม่มีไม่มี คุณก็คุณผมก็ผมใครที่เรียนแล้วเอาไปปฏิบัติอ่าคนนั้นแหละจะได้รับสิทธิ์เข้าสวรรค์จากอัลลอฮ์บางทียังไม่รู้เลยว่าอาจารย์กับศิษย์ใครจะเข้าสวรรค์ก่อนกัน แต่อินชาอัลลอฮ์เราช่วยกันขอดุอาให้เราได้เข้าสวรรค์พร้อมๆกันนะครับ อัลลอฮุมะอามีนอัลลอฮุมะจัลนามินอัศฮาบิลญันนะห์แต่จะบอกว่าคุณก็คุณผมก็ผม คุณถ้าลูกศิษย์ไม่ช่วยตัวเองอาจารย์ก็ช่วยไม่ได้ เห็นไหมขนาดซอฮาบะห์กับนบี ขอเข้าสวรรค์ไปอยู่กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีบอกว่าเจ้าต้องช่วยตัวเอง ต้องช่วยด้วยการสุญูดให้เยอะแล้วฉันจะไปขอกับอัลลอฮฺตะอาลาให้ท่านได้เข้าสวรรค์พร้อมกับฉัน เพราะฉะนั้นอย่าอ้างอย่าอ้างอาจารย์นะใครที่เป็นแฟนคลับอาจารย์คนไหนเนี่ยพอถึงวันอาคิเราะห์เนี่ยอ้างไม่ได้เลยสักคนครับ นะเซเลบของเราทั้งหลายเนี่ยจะไปอ้างมันไม่มีประโยชน์ใครที่มีอาจารย์ดีขนาดไหนมีเชคมีเอ่อโต๊ะกูรูมีโต๊ะครูมีอะไรที่เก่งกาจขนาดไหนเป็นลูกศิษย์ลูกหม้อขนาดไหนก็ตาม แต่ลูกศิษย์กับอาจารย์นี่คนละเรื่องกันเลยเนี่ยอ้างยังไงไม่มีประโยชน์ครับ มันประโยชน์เนี่ยมันอยู่ที่การเราเอาความรู้ของอาจารย์มาใช้อาจารย์สอนยังไงเราเอาไปใช้อย่างนั้น เราเอาไปปฏิบัติ แค่อ้างเฉยๆเป็นสมาชิกเฉยๆโดยที่ไม่ได้ปฏิบัติตามเนื้อหาวิชาที่อาจารย์ประสิทธิ์ประสาทให้ วันอาคิเราะห์เนี่ยคุณกลับไปมือเปล่า อาอูซุบิลลาฮิมินซาลิก